กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามา unbox นี่กันครับผมเป็นกาชาปองนะครับผม One Piece นะฮะจะเป็นชื่อว่า Gashapon One Piece Collection Volume 2นะครับผมแล้วก็ผมหยอดมาประมาณ 3 อันได้ครับผม3ลูกนะ3ลูกลูกละประมาณสัก300เยนนะครับผม300เยนก็ถ้าตีเงินไทยบ้านเราก็150 บาทนะครับผมประมาณนั้นหน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมนี่แหละฮะอันแรกนะครับผมอันนี้เป็น Collection Volume 2 นะครับผม ปัจจุบันนี่มียัน Volume 3 แล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ได้กดมา Volume 3 ก็จะเป็นแบบลายฟิล์ม red นะครับผม นี่ อันนี้ผมจะมีแกะไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับผม ก็จะมีรอยแกะเนี่ย ก็เลยมารีวิวซะหน่อยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทาฟังก้ารอนะครับผม พวก Collection ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผลปีศาจพวกหมวกอะไรเงี้ยครับผม หรือของที่ชอบครับผมประมาณนี้ แล้วก็มาดูใบโบชัวซะหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ Volume 2 ก็จะมีบาร์กี้ เฮโรนาทาฟังก้ารอนามิ แล้วก็โทนี่ชอปเปอร์นะครับผม ถ้าเป็นไม่ได้ก็น่าเก็บทุกอันเลยนะครับผม แต่ผมส่งมาแค่3เท่านั้นเองนะครับผม ข้างหลังก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ดูแค่โปรชัวร์ข้างหน้าก็น่าจะพอละ เรามาประกอบกันดีกว่านะครับผม นี่เลยอย่างแรกเราจะได้ฐานมาครับผม วางไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหมวกของรอนะครับผม ก็สวยดี น่าเก็บนะครับผม อ่ะ วางไว้นะฮะ ต่อไป ก็จะเป็นนี่ครับผม นี่ครับผม เป็นผลปีศาจครับผมสวยดี แล้วก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะครับผม เสียบได้เลย ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็วางข้างๆกัน หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวอันต่อไปกันดีกว่านะครับผม ลูกนี้แล้วกันนะครับผม ลูกนี้เป็นอะไรไปโปชัวเก็บไป อันนี้ โอ้ มีแผนที่อย่างนี้ ใช่แน่เลยนะครับผม ของนามินะครับผม มีส้มกับเข็มเดินทางครับผม เป็นนาฬิกาไม่รู้เรียกอะไรนะฮะ ลืม เดี๋ยววางไว้สักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แผนที่ของนามิ ก็จะประมาณนี้ รายละเอียดก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ฮะ อ่ะ ชิ้นต่อไปเลย ชิ้นต่อไปก็เป็นฐานก่อน โอเค ฐานนามิ แล้วก็มีส้มที่นามิชอบครับผม กับนาฬิกา หรือเข็มเดินทางนี่แหละ โอเค เดี๋ยวมาประกอบกันครับ ประกอบกันนะฮะ เอาแผนที่เสียบตรงรูก่อนแล้วกัน ตรงฐานมัน โอเค ได้แล้ว เสียบสบายๆง่ายๆแล้วก็วางส้มไว้สักประมาณนี้มั้ง แล้วก็เข็มไว้ตรงนี้ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวดูโปรชัวร์ก่อนเพื่อความชัวร์ โอเค น่าจะใช่อยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับผม อันต่อไปกันครับผม โอ้ หล่น อันต่อไปจะได้ซ้ำไหมเนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ อีกลูกหนึ่ง โอ้ นามิซ้ำฮะ นี่ซ้ำแฮะ โอ้ ซ้ำหนึ่งลูกนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เก็บไป เผื่อไว้ให้เพื่อน โอเค นี่คือทั้งหมดที่ผมได้มานะครับผม Collection ครับผมของคาฟาก้ารอแล้วก็น้องนามินะครับผม ประมาณนี้เลย ก็สวยๆดีนะ 150 บาทนะครับผมต่อลูกหนึ่งนะ ตอนเนี้ยปัจจุบันมันถึง volume 4แล้วนะครับผม volume 4ก็มีหลายอันเลยนะครับผม ก็ราคาก็จะขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกันนะครับผม ประมาณสัก400 เยนก็ตีบ้านเราก็ 200 บาทนะครับผม ก็จะมีของนิโคโรบินอะส่วนใหญ่เลยที่ผมอยากได้นะครับผม แต่ว่าบ้านเรากว่าจะมาคงอีกหลายเดือนนะครับผม แต่ทางญี่ปุ่นเขาน่าจะมาแล้วล่ะนะฮะ ถ้ามาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ unboxing ให้ โอเคสำหรับวันนี้กับการเปิดกาชาปองนะครับผมนะ One Piece Collection Volume 2 นะครับผม ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้ว ถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมอีกก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวหรือว่า unbox กันต่อแล้วกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า see you next time ปุ้นปุ้น